ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับมาอยู่เหมือนกับเป็นทุ่งเลี้ยงม้าเลยนะโอ้โหบรรยากาศรั้ว สวมหมวกคาวบอยด้วยแล้วก็มีเป็นรั้วคาวบอยด้วยแหม่บรรยากาศมันน่าเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงม้าจังเลยนะครับ อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะชมกันเพลินๆวันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชจะพามาดูที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงนี่ ให้ดูบรรยากาศก่อน นี่แปลงนี้คุณพี่เขาน้ำไฟฟ้ามีนะไฟฟ้ามีประปามีแปลงนี้คุณพี่เขาทำโคกหนองนา1 ไร่ไร่กว่าๆนิดนึงนี่กำลังขุดนี่เอาหินมาลงเอาดินมาทงเตรียมปลูกบ้านแล้วให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนผมอยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรีนะอู่ทองสุพรรณบุรีห่างจากกรุงเทพไม่ไกลมากประมาณ100 กว่ากิโลเนี่ยดูดิไฟฟ้ามาเต็มเลยลงจากลาดยางมานิดเดียวเองเดี๋ยวจะพาไปดูที่อีกหนึ่งแปลงผมเชื่อว่าคุ้มค่าหลายๆท่านมากเห็นป่ะ เป็นดงมะพร้าวเป็นสวนมะพร้าวแล้วก็เป็นทุ่งโล่งๆกว้างๆเลยมันมี9แปลงนะมันมี9แปลงเหลืออยู่แปลงเดียวเหลือแปลงสุดท้ายเหลือแปลงเดียว เจ้าของเดือดร้อนเจ้าของเดือดร้อนเอาตรงๆเลยมันเป็นที่จัดล็อกแบ่งขาย คุณพี่เนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาซื้อไปประมาณไม่นานหรอกซื้อไปไม่นานมากทีนี้แกมีปัญหาเรื่องเงินแกมีปัญหาเรื่องเงินเดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวเอาเบอร์แกให้ด้วยจดมาใส่มือแล้ว ไปเราเดินเราไปเรื่อยๆกันนะครับ เดี๋ยวที่ผมจะพาไปดูอ่ะมันอยู่ตรงศาลาตรงนู้น น้ำมีไฟมีแล้วมีหมู่บ้านก่อนเดี๋ยวให้ดูหมู่บ้านก่อนเดี๋ยวเดินไปแล้วท่านจะไม่เห็นนี่ ไม่ซื้อไม่หาไม่ต้องซีเรียสนะดูเพื่อเป็นกำลังใจในการเก็บเงินเก็บทองกันดูเพื่อสร้างแรงจูงใจกันนี่มันอยู่ที่อำเภออู่ทองมันห่างจากกรุงเทพประมาณสัก100 กว่ากิโลไปเดี๋ยวผมพาเดินไปนะวันนี้ใช้ไม้เชลฟี่หน่อยครับเพราะว่า จะได้เห็นบรรยากาศโดยรอบๆกัน นี่ให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆข้อเสียเหรอถนนเนี่ยมันเป็นถนนโครงการเป็นถนนเนี่ยโอ้แต่มันกว้างเยอะนะแต่หญ้ามันขึ้นเนี่ย เป็นถนนหินคุกประมาณสักเข้าไปถึงที่เราประมาณ100-200 เมตร200 เมตร9แปลงเนี่ยจริงๆอ่ะขายไปหมดแล้วนะเรียกว่าบ้านสระกลางเรียกว่าบ้านสระกลางขายไปหมดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วทีนี้คุณพี่เจ้าของเนี่ยเขามาซื้อไว้เขาซื้อไว้แล้วทีนี้ก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดู อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าสวยยอมรับว่าสวยติดถนนเนี่ยถนนอย่างเงี้ยเกือบประมาณสัก ด้วยสายตานะเกือบ100 เมตรอ่ะ1 ไร่ 1 งาน50 ตารางวาอยู่ข้างหน้า ผมเดินถือกล้องหน้าไม่ได้เดี๋ยวจะงงก็เลยถือขออนุญาตเดินไปอย่างนี้จะได้ไวขึ้นนะ ติดถนนเนี่ยประมาณเกือบ100 เมตรความกว้างเนี่ยเท่ากับรั้วขาวเนี่ยคล้ายๆรั้วขาวเนี่ยรู้สึกประมาณ30 กว่าเมตร1 ไร่ 1 งาน50 ตารางวา คุดแดงนะ ขายก็ขายอยู่ 650,000 650,000ฟรีค่าโอนฟรีค่าโอนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะมาจากกรุงเทพมาเส้น340 340บางบัวทอง340บางบัวทองหรือจะมาทางเส้น321มาลัยแมนก็ได้เนี่ย แปลงนี้เขาก็ซื้อไปส่วนใหญ่นะผมบอกก่อนว่าเขาซื้อกันปีที่แล้วเขาซื้อเป็น2ขยักขยักแรกคือซื้อที่เปล่าขยักที่2คือซื้อเพื่อเตรียมปลูกบ้านแต่ก็เก็บเงินช่วงหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่เกือบถึงแล้ว หญ้าเขาทำให้เขียวขจีสวยเลยนะทีนี้ ตอนแรกเขาจะปลูกต้นไม้ ทุกคนเนี่ยหลายคนเขาจะปลูกต้นไม้ ผมบอกว่าอย่าเพิ่งปลูก ปลูกตอนนี้เดี๋ยวมันก็ตายนะ รอฝนมาก่อนค่อยปลูก ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะซื้อไปประมาณเดือนพฤศจิกากับเดือนธันวาเมื่อประมาณปลายปีนี้ที่ผ่านมานี่เองนี่ เห็นปะ บรรยากาศ เสร็จแล้วเขาก็ปล่อยว่าง ปล่อยว่างมันก็คือหญ้าเยอะขึ้นนิดนึงอะนะนี่จะถึงแล้ว สวยๆหนึ่งแปลงนะ วันนี้เห็นหน้าผมเต็มๆหน่อย เพราะว่ามันเป็นกล้องเซลฟี่ไม่ได้เป็นถือ กล้องอื่นนะครับ ถึงแล้ว เดี๋ยวหันกล้องก่อน ขออนุญาตกลับตัวนะ อยู่ในที่เราหันหน้าออกถนนทิศใต้นะ ทิศใต้ สูงกว่าระดับน้ำทะเล 60 กว่าเมตร นี่ท่านดูนะ เห็นธงนี้ใช่ไหม ธงนี้นะ นู่นไปยันธงข้างหลังนู้นน่ะ ธงสีชมพูอ่ะ เห็นป่ะ นู่นน่ะนะ แล้วก็ นี่กลับกล้องแล้วนี่ที่มีศาลาอยู่ทั้งหมดเลย เริ่มต้นจากเสาไฟต้นนี้ ไปตรงถึงนู้นน่ะธงชมพูอ่ะประมาณ โอ้ก็เป็น100 เมตรอ่ะเป็น100 เมตรนะนี่เดี๋ยวผมเดินถอยหลัง ทุ่งโล่งแล้วเอาโล่งๆนี่หมดเลยนี่เขาเอากล้วยมาปลูก นี่ ปลามีนะเอากล้วยมาปลูก ทีนี้มาปลูกตอนปลายฝนมันจะเป็นอะไรมันก็ไม่ค่อยงามเนี่ยเห็นไหมมีต้นกงต้นกล้วยด้วย เดี๋ยวนะกลับกล้องก่อน เนี่ยที่เห็นทั้งหมดเลย แถมศาลาด้วย ขนานถนนที่สาธารณะนะเป็น100 เมตรเราเดินไปดูกันนะ650,000เดี๋ยวผมให้เบอร์เจ้าของไว้เขาชื่อจริงคุณชัยอนันต์ คุณชัยอนันต์ชื่อเล่นด้วยคุณชาญแล้วกันนะนี่ผมจดใส่มือมา เนี่ย เบอร์นะจดนะฮะ 0914526969 เรียกว่าคุณชาญแล้วกันนะ 0914526969 มาบอกว่ามาจากช่องบอยเศรษฐีนาคราชเขาจะได้ไม่งงแล้วจะได้ดูราคาในราคา 650,000 ให้ท่านนะ1 ไร่ 1 งานกับอีก50 ตารางวานี่ หญ้าเยอะเขียวขจีเลยนะแปลงเกือบสุดท้ายแต่ยังไม่สุดท้ายนะยังไม่สุดท้ายเดี๋ยวผมหมุนตัวให้ท่านก่อนท่านจะได้เห็นว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงอะนะ แดดมันแรงนิดนึงวันนี้นะผมรีวิวต้นเดือนมีนาแดดมันจะแรงเลยต้องหยีตานิดนึงนะไม่ได้ใส่แว่นนะดูชุมชน แน่ดูบ้านคน เน่ ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน เดี๋ยวหุบกล้องให้สั้นนิดนึง ไป เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ท่านดูก่อนดีกว่า กล้องนี้กลับไม่ได้อีก <laughs> กลับไม่ได้ครับ ผมนึกว่ากลับกล้องได้อันนี้ เนี่ย ยันสุดด้านท้ายเลยไปทุ่งโล่งๆเลยเหมาะกับการมาปลูกบ้านได้นะปลูกบ้านได้แล้วก็ มาทำการเกษตรได้มาทำโคกหนองนาได้มาทำสวนได้ทำไร่ได้ดินเป็นดินดำ เนี่ย ดินเป็นดินดำหมดเลยนะครับ มันน่าจะกลับกล้องได้นะ เดี๋ยวลองดูก่อนดิลองแป๊บนะครับ อ้าวเฮ้ยกลับได้อ้าวกลับได้ก็เสร็จเลยมานี่ครับ ไปยันธงชมพูนู่นเลย เนี่ยหมดนี่เลยธงชมพูนี่เลยโล่งๆนี่เลยยันศาลานี่เลย นี่ศาลานี่หมดเลย จากเสาไฟท่านดูนะ จากเสาไฟ เนี่ยจากเสาไฟต้นนี้นะขออนุญาตกระดิกนิ้วนะฮะไปยันธงชมพูตรงนู้น มีธงชมพูปิวๆอยู่นะนั่นก็ประมาณ30กว่าเมตร30 เมตรแล้วกันแล้วก็โอบมาหมดเลยนะเป็นทุ่งหญ้าเขียวๆนี่แหละ แล้วข้างหลังก็มีบ้านคงบ้านคนเยอะไปหมดเลยนะท่านก็ลองดูแล้วกันเป็นทางเลือกกับท่านนะครับ650,000 650,000ราคานี่ก็แทบน่าจะตึงแล้วนะเพราะว่าคุยกับทางคุณชัยอนันต์หรือคุณชาแล้วค่อนข้างจะตึงนิดนึงแล้วนะครับเพราะว่า เขาซื้อไปก็ราคาแทบนี้อย่างนี้แล้วนะ ซื้อไปตอนแรกเขาจะกะปลูกบ้าน กะทำเกษตรทีนี้มีปัญหาเรื่องสภาวะเศรษฐกิจนิดนึงนะพูดคร่าวๆแค่นี้ ข้างหลังนี่ยังมีอีกนะยังไม่จบนะมันมี9แปลงอย่างที่บอกนะครับแปลงนี้ค่อนข้างใหญ่ๆกว่าเพื่อนแปลงอื่นแปลงละไร่แต่อันนี้1ไร่1งานกับ50ตารางวา 650,000นะครับเรียกว่าบ้านสากลางอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี น้ำไม่ท่วมนะน้ำไม่ท่วมแต่ช่วงนี้หน้าแล้งอ่ะต้นมีนาก็รู้อยู่มันแล้งนะครับมองไปไหนก็อาจจะไม่เขียวขจีเท่าไหร่อ่ะนะนี่ถึงตรงนี้ ตรงธงปิวนี่ อันนั้นก็มีแปลงอื่นต่อนะครับคุณพี่เขาจะมีซื้อไป2แปลง แต่ยังไม่มาปลูกบ้านหรอกนี่ประปาก็มีอยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็ไปยันธงตรงนู้นเลย เห็นไหมเห็นธงไหมนี่ แล้วก็ไปยันเสาไฟอย่างที่บอกมองมุมนี้ถึงจะชัดเจนนะครับ ลองดูสำหรับคนที่ชอบนะครับติดต่อคุณชัยอนันต์นะครับหรือคุณชาญ 0914526969 หรือจะไม่ได้คุยกับเขาจะโทรหาผมก็ได้ผมบอยเศรษฐีนาคราชเบอร์นะครับ 0983875209 0983875209ลองติดต่อกันมาดูแล้วกันลองทักลองทายลองมาดูแล้วกัน นะลองนัดหมายชมที่กับเขาดูแล้วกันนะครับ ผมชอบแปลงนี้เพราะว่ามันโล่งมันโล่ง นี่ ท่านดูหมู่บ้านคนดิ เดี๋ยวจะหาว่าผมโกหก เนี่ย แปลงนี้มาลงจากลาดยางผมบอกแล้วถ้ามาถึงตรงที่ผมยืนเนี่ยก็ประมาณสัก400 เมตรได้นะ300 เมตรได้ แต่ผ่านโครงการมาหมดเลยนะผ่านโครงการเรามาหมดเลยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยบรรยากาศนะครับ คุณชัยอนันต์หรือคุณชาญตอนแรกเขาจะล้อมรั้วสี่ด้านเลย ล้อมเสร็จปุ๊บก็จะปลูกต้นไม้แต่อย่างที่ผมเรียนท่านนะว่ามันเป็นปลายฝนพอดีนะครับ นี่ให้ดูดินก่อนขออนุญาตเอากล้องจี้ดินเลยนะขออนุญาตอย่างนั้นเลยนะครับ เนี่ยเอาดู เห็นไหมฮะดินมันดินดำดินดำล้วนปนเหนียวนะครับล้วนปนเหนียวนะครับข้างๆส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็อาจจะมีทำนาอะไรบ้างนะครับ แต่น้ำไม่ท่วมต้องบอกไว้ก่อนนะครับช่วงน้ำหลากก็น้ำไม่ท่วมนะแต่ฝนตกนี่อาจจะมีหญ้าเยอะขึ้นรกบ้างนะ อ่ะก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ1ไร่1งาน50ตารางวานะครับ650,000อย่าไปซีเรียสผมให้กำลังใจทุกท่านที่ชมช่องบอยเศรษฐีนาคราชนะครับไม่เคยทำคลิปให้ท่านแล้วท่านต้องกดดันตัวเองนะครับโอ้ฉันเครียดจะไม่มีเงินซื้อฉันดูไปแล้วฉันจะทำยังไงฉันเครียดอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับดูเพื่อให้เกิดแรงจูงใจนะครับคนเรามันไม่แน่นะครับคนเรามีความหวังถ้าร่างกายเรายังพร้อมก็ออกไปทำงานทำมาหากินนะครับทำความดีทำบุญทำกุศลหนุนนำหลายๆอย่างทำทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นมองเห็นก็คือสู้ชีวิตออกไปทำงานนะครับสิ่งที่มองไม่เห็นคือหมั่นทำบุญนะครับหมั่นทำบุญไว้ผลบุญจะได้หนุนนำเผื่อถูกหวยรางวัลที่1มันก็ไม่แน่นะมันก็ไม่แน่นะครับอย่าไปท้อแท้ ถ้าเราสู้เรายังมีโอกาสชนะมีโอกาสเป็นไปได้แต่ถ้าท้อเมื่อไหร่ก็จบเมื่อนั้นแหละท้อเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องคิดสู้หรอกเพราะมันยังไงมันก็แพ้นะครับเพราะฉะนั้นท้อทำไมอ่ะคนแท้ๆต้องไม่ท้อคนท้อไม่ใช่คนแท้ๆนะครับเพราะฉะนั้นให้กำลังใจทุกท่านนะครับในการต่อสู้นะครับในการมีบ้านเก็บหอมรอมรินในการสร้างบ้านสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ เก็บไปวันละเล็กวันละน้อยนะครับเรามีความฝันแล้วเราก็สานฝันนะครับ ฝันแต่ไม่ลงมือทำมันก็ฝันไปแบบลมๆแล้งๆนะครับแต่ถ้าฝันแล้วลงมือทำนะครับอย่างน้อยมันยังไม่ชนะแต่เราก็สะใจภูมิใจว่าเราได้สร้างเราได้ทำนะครับ เนี่ยลองดูแล้วกันแปลงนี้ อ่ะโอเคกลับกล้องคืนภาพ ก็ ฝากไว้นะครับไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขใครชอบแปลงนี้ฝากพิมพ์999ให้ผมบอยเศรษฐีนาคราชหน่อยละกันนะ999ใครพิมพ์มาก็ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีให้หล่อให้รวยให้สวยให้มีแต่ความสุขทุกท่านเลยไปแล้วครับจากผมบอยเศรษฐีนาคราชสวัสดีครับ